เหลืองนวลดีเนาะ <laughs> เหลืองนวล
แกล้งพี่พูดนะนะ
ไอ้มอนไหนมอนจะเห็น
เย้ ได้กินน้ำแล้ว ยืนปอกมากี่ชั่วโมงคะ <laughs> อยากรู้ว่าที่เขียนป้ายอ่ะพี่หนู พี่หนู ที่เขียนป้ายเนี่ย
ดูดิทุเรียน มีไม่มันมีทุเรียนปั่น แปะทุเรียน
อย่าเอาแย่ไปสิลูก นี่ทุเรียนพันธุ์อะไรคะ ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง
เฮ้ยป่านเขา
หมอนทองทั้งหมดเลยไหมคะเนี่ย
ใช่จ้ะ มันมีหมอนทองอะไรนะ นกจิบน่ะนะอร่อย
หมอนทองนกจิบ ดูยังไงอะคะว่าอันไหนหมอนทอง
อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อ๋อ
แต่มันอยู่ต้นนั้น
หมอนทองล้วนๆเลยนะ
จ้ะ แต่มันมีสองหรือสามสายพันธุ์
ตัวอันเนี้ยอันเนี้ยยังกินไม่ได้ใช่ไหม
ยางยางมันเขียวอยู่
มันยังเขียวอยู่เนาะ
เอาแบบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มในจ้ะ
เดี๋ยวไปดูต้องไปดูข้างในนู่น
แม่ค้ามีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้มันอยากจะ
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้อันนี้ร้อยแปดสิบจ้ะ
ร้อยแปดสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบ ข้างบนนี่สองร้อยค่ะ
ร้อยห้าสิบ ข้างบนนี้สองร้อยนะคะ โอเค เอาเอาแบบโลละสองร้อยจ้ะ
เอาแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะ
กรอบนอกนุ่มใน
ดูให้ เอาเนี่ยเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวลองชั่งดูเนาะว่าจะโล
จ้า ชั่งเลย อืม โอเคค่ะ
สองโล
สองร้อยเจ็ด
ยังไม่ถึงบ้านเลยกลับมาซื้อใหม่อีกหมดยังคะ
ยังไม่ถึงบ้านเลย
เยอะมากเลย
เหลืองนวลดีเนาะ เหลืองนวล
แกล้งพี่วุฒินะ
เคยเผลอแบบเอาเข้าปาก เย้ ได้กินน้ำแล้ว ยืนปอกมากี่ชั่วโมงคะ
โอ้ ตั้งแต่เช้าเลย
<laughs>